ครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับแม่แม่ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆนะครับ ตื่นเช้ามาวันนี้ทำแผลนะครับ แต่เช้าเลยนะครับแม่แม่ ทำแผลนะครับ แช่เท้านะครับ วันนี้กาละมังก็ กาละมังจำเป็นนะครับแม่แม่เพราะว่านะครับไปหากะละมังนะครับ อยู่ที่สตึกตอนเช้าเขายังไม่เปิดนะครับแม่แม่ยังไม่เปิดร้านนะครับแม่แม่ลูกๆก็เลย เอากะละมังจำเป็นก่อนนะครับ แช่เท้าคนสวยนะครับ แช่เท้าเช้านี้นะครับแม่แม่ดูนะครับพ่อควานแม่ควาน <laughs> ร่วมใจกันนะครับแม่แม่มาเป็นกำลังใจให้โมเบลมาช่วยโมเบลนะครับวันแรกด้วยนะครับแม่แม่ ล้างแผลเสร็จแล้วนะครับพ่อล้น ก็ล้างแผลนะครับ แล้วก็แช่เท้านะครับแม่แม่แช่เท้า สบายแล้วก็หาของกินให้เขาด้วยนะครับแม่แม่
อันแม่นกันแล้วมาหัวบ่ฮู้จังไดบ่หัวนะเนาะ
แช่เท้า น้ำมันเฟียดเลยวะหัว
เครียด
หัวกระซัง <laughs> ว่ามันจำเป็น หนึ่งชั่วโมงเขาจากจากโมงแล้วครับประเดี๋ยวมึงนาฬิกาเดี๋ยวนี้
เอาตั้งไม้เลยตั้งเลย
แช่นะครับแม่แม่แช่ให้น้องโมเบลนะครับ เช้านี้นะครับแม่แม่คนให้กำลังใจก็เยอะ <laughs> วันนี้วันแรกด้วยนะครับแม่แม่หลายคนนะครับ หลายด้วยนะครับแม่แม่เบื้องหลังนะครับ นี่แม่แม่ เบื้องหลังหลายคนนะครับแม่แม่มาเป็นกำลังใจให้โมเบลเช้านี้ โพโดนก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่ครีม นะครับแม่แม่กำลังใส่ครีม นะครับ คุณหมอก็เริ่มนะครับ แม่รอ รอโมเบลนะครับ แช่เท้าเสร็จหนึ่งชั่วโมงนะครับ แม่แม่ก็ใส่นะครับแม่แม่ใส่ ใส่ครีมนะครับ ให้โมเบล เช้านี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแม่แม่โมเบล ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้คนสวยด้วยนะครับแม่แม่เมื่อคืนก็ไม่นอนนะครับโมเบลเมื่อคืน ไม่นอน เสียชั่วโมงหนึ่ง นะครับเช้านี้ก็นะครับแม่แม่แช่เสร็จนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโมเบล <laughs> ไม่น้อยนะครับ ความถามความรู้สึกไม่น้อยวันนี้เป็นยังไง
ตื่นเต้นกลัวโมเบลจะไม่ให้แช่ค่ะแม่
ตื่นเต้นวันแรก <laughs> คุณหมอบอกว่าตื่นเต้นนะครับพอล้นวันแรก
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่น้องก็ดีอยู่ค่ะน้องให้แช่ให้ล้างอย่างดีจ้า
ตื่นเต้น แต่ว่าทำง่ายนะครับแม่แม่บอกง่ายนะครับ อยู่ที่บ้าน ไม่ตกใจไม่อะไรนะครับ เริ่มคุ้นเคยนะครับแม่แม่ด้วย ล้างเท้าทุกวันทุกวันนะครับ
เอาลูกเอา